เป็นไงตรงตรงนี้ดีกว่าไหม
ตรงนี้ดีกว่าเยอะเลยลูก เออสามคู่ก็ได้ลูกอย่างนี้ดีกว่า เมื่อกี้ไม่ไหวแปดหมื่นห้าลูก
เมื่อกี้เมื่อกี้จะเป็นลม
หน้ามืดเลยเจอไปสองเครื่องอะบันไล
อ๋อที่ที่คิดหนักนี่เพราะว่าต้องซื้อสองเครื่องไงฮะ
ต้องซื้อให้เขาสองคนเลยไง
โอ้แต่หน้าพ่อเจือนเห็นชัดเลยนะ
เอาไปซื้อเอาไปกระเป๋าอยู่แล้วเนี่ย
น้อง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 ๆเอาเลยค่ะ น้องน้องๆมานี่ค่ะ
อันนี้เขาเอาห้าคู่เลยได้ไหม
โอ้สบาย
บอกพี่เขา
โอ้ได้แล้วได้รองเท้าคู่หนึ่งแล้วก็ได้กระเป๋าใส่ใส่อะไรนะ
กล่องดินสอ
กระเป๋าดินสอเดี๋ยวซื้อดูซื้อ
วันนี้เตรียมงบมาเท่าไหร่คะ
สองพันแปด
เอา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 อันใหม่มา
นี่
อ๋อแบบนี้
อ่ะปิดปิดปิด
แล้วของเจเจเป็นอันนี้
ปิดไป เห็นไหม
เหมือนน้อง
รถ
น้องอ่ะ
ที่เกียจเดินเหรอคะ
จะไปดูรองเท้ารองเท้าตรงไหน
ทางพ่อใดเอาไปโรงเรียน
นี่ไงตรงนั้นไงตรงนี้ก็มีเดี๋ยวสิ
ดีกว่า
ดูคู่ใหญ่คู่ใหญ่ไปดูคู่นี้นี่ไง
อันนี้บอยอันนี้ของผู้ชาย
โอ้บอยบอย
เฮ้ยจะตายแล้วจะตาย